Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you.
หนูจำได้แล้วก็เป็นภาพความประทับใจแล้วก็เป็นความกดดันอย่างสูงสุดของหนูนะวันนั้น <laughs> อยู่ๆก็แบบคิดอะไรขึ้นมาหนูไม่รู้ไม่เข้าใจ
อืม
ว่าอยากให้สุร้องเพลงฝรั่งอะ แล้วต่อแล้วแบบว่า
เออ
เลือกเพลงที่ เพลงอะไรก็ได้ที่เรากำลัง มันกำลังดังนะตอนนั้นก็เป็นเพลงนี้โฆษณา
เออสุรายี่ห้อหนึ่ง
เครื่องดื่มสุรายี่ห้อหนึ่งแล้วดังมากใช่ไหมคะ
อ่ะ เออ
ซึ่งถามว่าสุฟังไหมสุฟังเพราะว่าคนชอบฟังเพลงสากลอยู่แล้วแต่ว่าพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเขียนไม่เป็น
เออ
แต่จำเมโลดี้ได้ทุกตัวทุกตัวโน้ต
เออ
พอสรุปปุ๊บเอาก็เอาพี่หนู accent หนูไม่ดีเลยนะร้องแบบสุนารีพี่บอกว่าอย่างนี้
เออ
พี่บิ้วหนูดีมาก พี่วิทยวัฒน์บิ้วอารมณ์แบบว่าให้คนรู้สึก ให้เรารู้สึกเชื่อมั่นกับการที่จะร้องเพลงสากลนะวันนั้นหนูต้องขอบคุณพี่จนถึงวันนี้เลยนะทำให้หนูกล้าร้องเพลงสากลในแบบฉบับของความเป็นสุนารีจริงๆ
สุดยอดนั่นคือความสุตอนนั้นพี่มีความประทับใจก็คือเป็นคนที่รักสุนารีอ่ะแล้วเป็นคนฟังเพลงลูกทุ่งแล้วบอกโอ้โหเป็นคนที่แบบลูกคอลูกเอื้อนอะสุดยอดมากก็เลยพูดกับทีมงานว่าเฮ้ยเอาสุนารีมาร้องเพลง Right Here Waiting ดีกว่าไหมเออคิดว่าน่าจะได้เพราะว่าพอดูคำแล้วมันก็ไม่น่าจะเร็วไงมันไม่ใช่เป็นภาษาอังกฤษที่เร็ว
ค่ะ
แล้วก็สุก็โอ้โหตอนนั้นแบบ
ภาพจำหนูอย่างนึงคือหนูบอกทีมงานว่าเฮ้ยพี่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะเขียนเป็นทับศัพท์เป็นภาษาไทยให้พี่นะเป็นภาษาคาราโอเกะ <laughs> พี่ถึงจะอ่านพี่ถึงจะร้องได้นะอะไรอย่างเงี้ยจำได้ค่ะวันนั้น
เออเออ เออฮะมันอย่างนี้ครับยืม cue card หน่อยทีมงาน ภาษาคาราโอเกะตอนนั้นน่ะเขียนกันยังไงท่านผู้ชมจะนึกภาพออกหรือไม่ออกไม่ทราบ cue card คือกระดาษแบบนี้ท่านผู้ชม กระดาษแบบนี้ฮะเราก็ไปวางสมมติว่านี่เป็น
ใช่ ใช่ใช่
สมมติว่านี่เป็นกล้องเราก็เขียนตัวใหญ่ๆเลยแล้วก็ให้คุณสุเนี่ยอ่านเอาแต่ความที่คุณสุนารีเป็นนักร้องลูกทุ่งแบบ
ค่ะ
เสียงแบบสุดยอดแล้วเรามีความรู้สึกว่าลูกเอื้อนลูกคออะไรเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับเพลงแล้วก็ใส่ความเป็นลูกทุ่งของตัวเองได้เราจะให้ทั้งวอลเตอร์ทั้งสุและท่านผู้ชมที่อาจจะยังไม่เคยเห็นนะฮะได้ดูเต็มๆเลยนะครับนี่คือสุนารี ราชสีมานักร้องลูกทุ่งสุดยอดของเราร้องเพลงฝรั่งเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอเมื่อ30 ปีที่แล้วในรายการ4ทุ่มสแควร์ Right Here Waiting ครับเชิญชมครับ
เพลงของ Richard Marx Right Here Waiting สุนารี ราชสีมาครับเชิญชมครับ
30 ปี ago นะ baby อยู่อ๋อพอเตอร์2 ปีตอนนั้น ก็นี่นะ
Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice all the light, but it doesn't stop the pain. I see you next to never. How can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you.
ไอวิ
I took for granted all the time that I don't less somehow. I hear the letter, I take the tear, but I can't get near you now. Oh, can you see it, baby? You got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. I wonder how we can survive this love miles. But in the end, if I'm with you, I take the chance.